ครับสวัสดีครับวันนี้เราได้มาลงน้ำที่ แถวระยองนะครับ ครับลงน้ำที่แถวระยองครับวันนี้มีทีมงานมาสามคันครับ อันนี้โดมิเนเตอร์ตัวใหม่ครับ ร้อยเจ็ดสิบห้าครับ นี่กำลังลงน้ำอยู่ครับ ครับ สามคันสามเส้นครับห้ามแย่งสายยางกันนะครับ ครับ อันนี้เราลงไป สามสิบห้าเที่ยวครับ รถ สายยุ่นน้ำซิ่งครับ เกียร์เชนสายด่วนครับ นี่ลงเสร็จแล้วครับ กำลังรอเขาจะเพิ่มอีกหรือเปล่านะครับ อันนี้สายยางยาวนะครับ ประมาณแปดสิบกว่าเมตรครับลากเข้าไปในตัว โรงงานครับ สนใจเรียกใช้บริการได้ครับด่วนจริงครับทีมงานนี้ครับ ครับขอบคุณที่รับชมครับผม